ขอบคุณมากค่ะ ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หล่อจัง หล่อจริง ผู้ใครนั่นเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาใจหายว่า หล่อจริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาด ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากเซอ งามสดีไหมเรา ควงแขนละกลางเป็นมันมันหุยหน้าจะกัดแขนและละเบาเบา หน้ากระซิบเบียดกายกระแส ระวังมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาเบาว่าตอนนี้เหงา ใจจังเลย หล่อจัง มาแฟน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน ควงแขนลักลำเป็นมัดมัดคุยหน้าจะกันนะแขนและละเบาเบา หน้ากระซิบเบียดกายกระแส ระวังมือแปะไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงา ใจจังเลย หล่อจัง มาแฟน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง ทิ้งท้ายหนึ่งผลงานเพลงนะคะ เฮ้เฮ้ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันดีนะตบหลักฝันฝันว่า พบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง แล้วพาไปหาจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบแล้วเสียบเลยตั้งห้าหกที ตกใจแล้วตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจังเฮ้อเสียดายจัง เสียดายมากเลยในฝันเป็นแบบนี้เลยเนี่ยตื่นก่อนเสียดาย ถ้าไม่ถึงก็เอาจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกอันน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ ทำสนอกมากมี ฝันละว่าละคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปั๊บมุกมัน เขาจับเขาจี้ ตกใจแล้วตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจังเฮ้อเสียดายจัง รอบนี้ฝันแบบนี้ เสียดายตื่นอีกแล้วแม่ ตื่นเร็วไปหน่อย เฮ้เฮ้เฮ้ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซีกระซิกอันน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมกหมัดหนุกหนักเขาจับเขาจี้ ตกใจแล้วตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจังเฮ้อเสียดายจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลำใหญ่ทองคำขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือจากแฟนๆนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทางท่านเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการวัดด้วยค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพ่อไกรสอนแล้วก็พี่เพชรแล้วก็ครอบครัวแม่แม่ดวงจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย
ไอ้หนูลูก
อ่า
เพราะทุกปี ก็ต้องชื่นชมหลานสาวคนเก่ง
ใช่
เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยไปยังต่างประเทศไม่เคยเปลี่ยนแปลงงานเล็กงานใหญ่ใกล้ไกลคิวยาวเหยียดนี่คือความน่ารักทุกปีหนูมาทำหน้าที่ตรงนี้
มันอยู่ที่ผู้บริหารด้วย
อ่าขอบคุณบอสใหญ่ใจดี
ในห้างใหญ่ ในห้างประจักษ์ชัย
ในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำโปรโมเตอร์ใหญ่ อ้อมานิตอังกินันด้วยนะครับ
โอ้
อ้าวตอนนี้ขอเชิญพี่ปุ้มไกรสอน
อ่ามา
แสงอนันต์มอบของที่ระลึกให้กับ
อ่า
หลานสาว
เอ่อเมื่อกี้น้องเพชรยังพี่เพชรยังไม่ได้เจอน้องเนาะ
ค่ะใช่
เชิญเชิญพี่เพชรครับเชิญพี่เพชร
เออ
อ่า เพชรน้องเพชรอยู่ไหนหลานเพชรมา
ขอเชิญ
มามอบของที่ระลึกให้กับน้องลำไยใครเป็นพี่ใครใครเป็นน้องกันเนี่ย
มา แล้วมาขอบคุณ ขอบคุณปีหน้าขอเชิญอีกนะครับ
ยินดีค่ะอยากต้องมาอยากมาทุกปีเลยค่ะ
โอเคนะวันนี้ร้องโอ้โหแปดเพลงรวดรวดเลย
เป็นยังไงสุดยอดไหมเต็มที่
สุดยอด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 
แล้วมาดนตรีทั้งวง
ใช่
นี่ทีมงานคนหนุ่มด้วยนะ
บอกปีหน้าเลย
ว่า
หลานสาวผมก็ล็อกวันที่สิบสามเหมือนเดิมนะ
อ๋อยินดีมากวิลลี่
นี่หลานสาว
เนี่ย
หลานสาวครับบอกหลานสาวด้วยครับ วันนี้อุดหนุนขนมลุงตั้งยี่สิบชุดนะลูกนะ
โอ้ยังไม่หมดเลย
โอ้โห เวจริงๆ
อ๋อแฟนเพลงกำลังลุมล้อมน้องเพชรอยู่
แล้ว โอเคโอเคไม่ก็ไม่ไม่เป็นไร
อ่าตอนนี้อ่า
ขอบคุณแทน
ให้คุณพ่อแทนแล้วกัน
คุณไกรสอนพูดก่อน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้ ดังแล้วดังอีกสุขภาพแข็งแรง มีอะไร ก็พูดถึงแม่พึ่ง <laughs> มีอะไรก็ถามแม่พึ่งเนาะแม่พึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
ช่วยได้ทุกอย่าง เราชาวคณะ พุ่มพวงดวงจันทร์แฟนเพลงวัดทับกระดานขอเสียงปรบมือดังๆให้ลำไยไห
ครับ
อ่า
ทองคำครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณด้วยความยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นะฮะทีมงานของ หลานลำไยไหทองคำขอบคุณมือคีย์บอร์ดหนุ่มหล่อจากอู่ทองนะครับจากวงตรีบอสซัม
อ่า โอ้มาจากอู่ทองเหรอ
มาอู่ทอง
ไม่น่าถึงได้ดำเน็ตทิศเชื้ออย่างนี้
เออครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและท่านที่รักทั้งหลาย ในขณะนี้ท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดแพร่ภาพไปทั่วประเทศและอีกหลายๆประเทศ
ครับ
โดยช่างติ่งวิดีโอโชว์ศิลป์แผ่นดินสยาม
อ่า
เบาเอ็มสตูดิโอ
น่า
ช่วยกันแพร่ภาพขอบคุณน้องชายสนธยาบุภาสวรรค์น้องนวรัตน์ชมอยู่ที่ภูเก็ตให้กำลังใจขอบคุณหลานๆน้องๆที่เชียงใหม่
โอ้ อ่า
สันปะตองก็กำลังดูอยู่เพื่อนรักแพรโพแก้วจากอุดรให้กำลังใจ
ยังดูเราอยู่
ดูเราอยู่นะ
บอก